ที่จะให้เกิดปัญญาด้วย การ กับไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันต่างกันอย่างไรจ๊ะนะพ่อ
เวลานี้พระคุณเจ้าทำอะไร
ก็กำลังสนทนาอยู่ไม่ใช่
คิดหรือเปล่าเจ้าคะ
ก็คิดครับ
คิดเกิดแล้วทำให้คิดเกิดหรือเปล่า
ก็ทำไม่ได้
เจ้าค่ะ คำนี้ต้องมั่นคง
ครับ
เพราะไม่ใช่เรา สภาพธรรมะเกิดเมื่อมีเหตุปัจจัย อยากให้มีปัญญากันทุกคนเลย ทำกันใหญ่ บอกให้ทำด้วย
ความอยาก
ไร้สาระ เพราะว่าปัญญาจะไม่เกิดจากการที่ใครให้ทำ
ครับ อีกความอยากนี่มันน่าแน่นมากเลยแม้ว่ามาที่นี่ก็ส่วนมากก็เป็นอกุศลเท่านั้นนะ มัน
พระคุณเจ้ารู้เมื่อได้ฟังพระธรรมเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ฟังก็ไม่รู้
แต่ถ้าไม่ได้ฟังก็ไม่รู้
ครับ
รู้แล้วเห็นแล้วจะละได้อย่างไร รีบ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 ทำให้อกุศลหมดไปได้ไหมเจ้าคะ
ไม่แต่บางครั้งรู้แล้วแต่มันยังไม่เห็นโทษอีก
ไม่ใช่แล้วเจ้าค่ะแค่ได้ฟังแล้ว
แค่ได้ฟังแล้ว
แต่ไม่ใช่ว่ารู้แล้ว
และระดับขั้นในการ รู้แล้วกับ เห็นโทษและก็ละเนี่ยคือมันคืออย่างไรจ๊ะนะพ่อ
ถ้าเข้าใจจริงๆจะไม่มีตัวตนธรรม แต่จะรู้สิ่งที่เกิดแล้ว เริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจสิ่งที่เกิดแล้วก็ไปสักไกล ไม่ได้รู้สิ่งที่กำลังเกิดแล้วเดี๋ยวนี้เลย แทนที่จะฟังแล้วมีความเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เกิดแล้ว ไม่ได้ทำให้เกิด เข้าใจสิ่งที่เกิดตามความเป็นจริงว่าแต่ละหนึ่ง หลากหลายตรงตามที่ได้ทรงแสดงไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ค่อยๆเข้าใจความจริง อีกแสนกับ สะสมไป ความคิดเปลี่ยน ความเข้าใจเปลี่ยน คำพูดเปลี่ยน เพราะเข้าใจขึ้น จะไม่มีการหาทางอะไรอีก เพราะรู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงฟังไว้ ฟังไว้ ไม่ใช่ฟังแล้วไปทำ ฟังแล้วไปทำ ทำอะไร ทำที่เมื่อไหร่ก็ผิดทั้งนั้น
ครับ เพราะฟังไม่เข้าใจก็เลยไปทำกันใหญ่
เจ้าค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำ เพราะในขณะนั้นสภาพของธรรมะก็ทำกิจหน้าที่ของสภาพธรรมะ
คำที่พระผู้มีพระภาคอุทานเมื่อทรงตรัสรู้แล้วว่าอย่างไรคะ
พระองค์ทรงแสดงว่า เราได้พบนายช่างผู้สร้างเรือนครับท่านอาจารย์ครับ ผู้นายช่างผู้สร้างเรือนก็คือตัณหาหรือว่าโลภะครับที่ให้เกิดมาเป็นบุคคลนี้มีอัตภาพนี้ แต่ว่าตราบใดก็ตามที่พระองค์ยังไม่ได้ปัญญาที่จะรู้โลภะตามความเป็นจริง พระองค์ก็ยังท่องเที่ยววนไปในสังสารวัฏครับ
นายช่างคนขยัน สร้างไม่จบ สร้างทุกทวารทุกทาง ฟังแล้วจะไปทำอะไรเจ้าคะ หรือว่าฟังแล้วเข้าใจความจริงว่าค่อยๆเข้าใจขึ้น
ว่าไม่ใช่เราใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
ก็
เมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงสภาพธรรมะที่เป็น โลภะที่เป็นตัวสร้างเรือนครับ ตราบใดก็ตามที่ยังไม่สามารถดับได้ก็ยังมีอยู่ ท่านอาจารย์ครับเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงในเรื่องของความ ติดข้องยินดีพอใจ อย่างเช่นติดข้องใน กามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็เป็นอกุศลธรรม พระองค์ก็ทรงแสดงตามความเป็นจริงว่าเป็นความสุขที่ไม่สะอาด ก็มีคำนี้ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็คือ เป็นความสุขอยู่บนกองอุจจาระ เป็นของไม่ประเสริฐ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ควรเสพ ทีนี้เวลาศึกษาไม่ละเอียดก็จะ มีความอยากครับท่านอาจารย์ครับ มีความอยากที่จะ อยากจะไม่มีโลภะ อยากจะดับโลภะ อย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับ ก็เป็นเครื่องกั้นแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ละเอียดในการศึกษาพระธรรม และก็โลภะก็เกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตประจำวันด้วยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เห็นหรือยังคะ อยาก เห็นยาก กำลังอยาก แล้วจะเห็นอยากได้ยังไง ฟังธรรมะแล้วอยากอะไรคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ ฟังก็ฟัง เข้าใจก็เข้าใจ โลภะก็เป็นธรรมะ ก็มีก็เกิดขึ้น เดือดร้อนมาก เพราะไม่อยากมี แต่ไม่รู้หนทางว่าจะไม่มีได้อย่างไร ก็นั่งเดือดร้อนไป เพราะไม่รู้หนทาง แต่ถ้ารู้หนทางแล้วไม่เดือดร้อนค่ะ ถ้าเดือดร้อนเมื่อไหร่ หมายความว่าขณะนั้นไม่รู้หนทาง